นายฐิติพร ทองดีพันธ์ ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี เชิญชวนนักท่องเที่ยวเที่ยวสวนสัตว์รับโชค สร้างพลังชีวิต สร้างสิริมงคลรับปีเสือ ที่บริเวณด้านหน้าสวนแสดงเสือโคร่งอินโดจีน พร้อมให้พนักงานสวนสัตว์แต่งตัวเป็นเหล่าตัวละครไซอิ๋ว มาจัดกิจกรรมเพื่อรับนักท่องเที่ยว กับซุ้มกิจกรรมเทศกาลตรุษจีน กล่องอุปถัมภ์สัตว์ป่า ชุดเซียมซียักษ์ เขย่าเสี่ยงทายแบบยิ่งใหญ่รับปีเสือ กิจกรรมแก้ปีชง รับเข็มกลัดเหรียญแก้ปีชง รับส้มมงคล แจกบัตรอั่งเปา บัตรส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นายฐิติพร ทองดีพันธ์ ผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานียังบอกอีกว่า ความพิเศษของกิจกรรมตรุษจีนปีนี้ คือการให้พนักงานแต่งตัวเป็นตัวละครเรื่องไซอิ๋วที่เป็นเรื่องราวการเดินทาง ที่ระหว่างทางต้องเจออุปสรรคต่างๆ นำโดย พระถังซัมจั๋ง ตือโป้ยก่าย ซุนหงอคง ซัวเจ๋ง เทพนาจา แม่นางพัดเหล็ก และปีศาจแมงมุม ต้องมาทำบุญเพื่อเสริมสิริมงคล ทำบุญกับเสือเลี้ยงเสือ สร้างพลังชีวิต เพื่อให้สามารถเดินทางต่อไปยังเมืองแห่งความสุข ความรักรับวาเลนไทน์ต่อไป สำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมและร่วมกิจกรรม ยังสามารถเที่ยวในราคาโปรโมชั่นลูกค้า เอ ไอ เอส ลดรหัสรับสิทธิ์ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และรับของสัมมนาคุณภายในจุดจัดกิจกรรม ถ่ายรูปเช็คอินกับมุมสวยๆเทศกาลตรุษจีน สวนสัตว์อุบลราชธานีเปิดบริการทุกวันเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ปิดจำหน่ายบัตรเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที สอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง ห้า สอง เจ็ด หก หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า สาม สาม สอง ศูนย์ เก้า สาม หก เก้า หรือที่แฟนเพจสวนสัตว์อุบลราชธานี อุบลซู
ก็เป็นที่ครึกครื้นนะครับ เพราะว่าเรา เข้าสู่เทศกาลตรุษจีน ซึ่งเป็นเทศกาลที่สำคัญของชาวไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อสายไทยหรือเชื้อเชื้อสายอื่น ก็นิยมชมชอบในเทศกาลนี้ ก็เข้ามาท่องเที่ยวเที่ยวชม สวนสัตว์อุบลราชธานี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปีนี้นะครับ เป็นปีขาล ซึ่งสวนสัตว์อุบลราชธานีเรามีเสือตัวเป็นๆ แล้วก็ปีชง ปีขาลก็เป็นปีชงด้วย ก็อยากให้เข้ามา ทำบุญ ในสวนสัตว์นะครับ มีทำบุญเลี้ยงเสือ มีการเสี่ยงเซียมซี เพื่อสร้าง พลังชีวิต สวนสัตว์อุบลราชธานีเราจะจัด ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ถึงวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ครับ ครับ ก็อยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมนะครับ มาเยี่ยมน้องๆนะครับ เพื่อเป็นการสร้าง เสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิต นะครับ เสริมเสริมสร้างโชคลาภ แล้วก็ มาเยี่ยมชมน้องๆนะครับ ที่นี่ปลอดภัยครับ เป็นพื้นที่โล่ง เราอยากให้เข้ามากันเยอะๆนะครับ